เราตรงนี้ด้วยนะครับจะถ่ายด้วยนะฮะ เอาบ้าง Thank you very much นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของอีเวนต์เราเรียนนี้นะครับ เราจะได้เจอกับผู้บริหารต่อไปนะครับ ที่จะขึ้นมาร่วมถ่ายรูปอีกรูปบนเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ คุณออลลี่เดล Sales Director from Liverpool FC up on stage please to get a final photo in together. ขอต้อนรับคุณซังโดลีประธานเจ้าหน้าที่ผู้บริหารบริษัทโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนครับ ขอต้อนรับคุณดรโซรัตน์อัศวประภารองประธานกรรมการบริษัทโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนครับ ขอเสียงต้อนรับให้กับคุณปฐมพงศ์สิริชัยรัตน์ผู้อำนวยการธุรกิจอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ M ไทยครับ แล้วก็คุณวสันต์ตรีชาวนิชรองผู้จัดการธุรกิจกีฬาบริษัทโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณธนสิทธิ์คงศักดิ์สิริกุลผู้อำนวยการฝ่าย VAS Products บริษัท Total Accel Communication จำกัดครับ แล้วก็ขอต้อนรับน้องๆดาราศิลปินของเราด้วยครับ คุณแดนวรเวทใบเฟิร์นพิมชนกแล้วก็คุณอภิภูสุนทรธนาเวชครับ ขึ้นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกครั้งหนึ่งครับ รวมไปถึงสาวๆจากแคดดี้มาเฟียด้วยนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้อาลัวเกิร์ลส์ของเราด้วยครับ มาสร้างสีสันบนเวทีด้วยครับขอเชิญแคดดี้มาเฟียครับมาเลยครับ สวยงามครับ มาครับ เชิญครับ